มาแล้วมาแล้วฮัลโหล <laughs> มาแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอายิ้ม
หน้าจ้องน้องเดเดอร์
มองหน้าน้องเบสเลย อย่ามองปิกาจูพี่นะปิกาจูพี่ไปเกิดแล้ว
งั้นมองเห็นจิกกะยือแล้ว
ปิกาจูน้องเบสไปเกิดยัง <laughs> อืมตอนมาไข่เลี่ยมฉุบตอนนี้ไม่มีไข่แล้ว
เห็นไหมมีไขมันอยู่
ไขมันก็ต้องมีสิลูกตัวขนาดนี้
ไขมัน
พองลมเฉยๆไม่มีไขมันหรอก จุ๊บหรือยังวันนี้
มันเดือดแล้ว
จุ๊บปีบาวแล้วยัง จุ๊บปีบาวยัง อ่าอ่าอ่าปีบาวตกใจพี่บาวไม่ใช่ชอบเสียงแล้วจุ๊บพี่บาวก่อนจุ๊บโอ้ยอ
ฮัลโหล
หัวน้องเบสกับหัวพี่บาวหัวพี่บาวใหญ่กว่าแล้ว จุ๊บก่อน จุ๊บไปดี หอมไหม หอมไหม
หอมดีนะ
เออยังไม่หมิ่นขี้เลยไหม ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนหมิ่นทุม <laughs>
เมื่อก่อนมินจูมใช่ไหม
เดี๋ยวนี้หอมแล้วไม่มีกลิ่นขี้งัวแล้ว อืมเขาอัปเกรดแล้วเขาจะไปนั่งบนขี้งัวทำไมอ่ะเขานอนบนเตียงแล้วเขาก็เปิดแอร์นะนอนตากพัดลมฉุยฉุยฉุย ค่าขาแอร์เดือนแล้วทุกคนวะ เดือนเดือนที่ว่าไอ้คุณบ่าวนี่มาอยู่ไหมไหมใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันชอบ ยักหายผิงเลยมามียักหายเลย <laughs>
ยังหายตัวไหน
พอบินขาไฟมาเดือนแล้วเดือนนี้ไม่เปิดแอร์เลยทุกคนเออ
มามี มามี
<laughs> ฮะ
ดีลังกาตัวไหน
ตีลังกาอะไรเขาเป็นคำพูดเฉยๆยักหายผิง
ยังหายบิงตัวไหน
<laughs>
ยังหายบิงตัวไหน
ทำไมเธอน่ารักอ่ะ เธอน่ารักอ่ะนี่ตัวอื่นหยับอีซ่อมหน้าเธอแล้วนะเพราะว่าเธออ้อนเก่งเหลือเกินเธอแบบ มาถึงไม่กี่เดือน เอฟ ซี หลอดบ้านหลอดเมืองอ่ะเธอ พี่บาวนี่เก่งนะลูก เอฟ ซี หลอดเมืองเลย เชื่อไหมว่าตำใจลงคลิปใครพอคักข้ามาถึง
ฮัลโหล
ลูกชาวบ้านอยู่ไหนเธอเขาลงไอ้ซ้ำเธอเขาลงไอ้ดอลล่าร์เขาลงไอ้ปุ๋ย <laughs> ตามถึงได้ลูกชาวบ้าน <laughs> เอ้น่ารักนะนี่อื
ใส่กระดิ่งเลย
มลงเบอร์ เออลงลูกชาวบ้านเอาตาให้คิดถึงกันไปตาให้คิดถึงกันไปตาเธอ
บ๊ายบาย
แหล่นังตาอืม <laughs> โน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  ใส่หนิงนี่อ่ะนี่เฮ้ไปรื้อเสื้อรื้อผ้าไหมลูกชาวบ้านใส่อีตา เสื้อเยอะแยะเลยไปเอาไหมลูกชาวบ้านทักตัว
เจ้าของเงินไม่ยังแล้ว
ไม่ใช่ของน้องเบส เสื้อของพี่ดอลล่ากับของพี่ปุยดูแบ่งให้ลูกชาวบ้านบ้าง
ของ เคยหนู
ของน้องเบสก็ใส่ไม่ได้หรอก
ของน้องเอ็นต้องเป็นเด็กโตจี
ไหนน้องเบสโตหรือยัง
โตแล้ว
สามวันนี้ผ้าสามชุดแล้วนะที
ได้
<laughs> ปวดหัว เก่งในลูกจ่าว่านี่
ของน้องเอ็น
ขนาดว่าน้องเบสเถื่อนแม้แต่มันก็ไม่หยอกขึ้นนะถ้าเป็นแมวอื่นนั้นชูดแล้ว ฮ่ายพอหาปากถึง เหมือนขี้ลอยใส่หมูกเลย <laughs> ตัวไม่ใจมิ้นแหละนี่โอ้โอ้ไม่ว่าไม่ว่าหมามีไม่ว่าไม่ว่าเลย จุบได้จุบได้ไม่เหม็นอืมหอมมาก เฮ้น่ารักตอนนี้ลูกจ่าบ้าน